สวัสดีจ้าพี่น้อง อีป่ายซื่ออีกเช่นเคยจ้ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ในวันทำงานครับผม อืม กินข้าวเช้าคือเก่าพี่น้อง ก่อนลงงาน หกโมงครึ่ง อืม ตื่นเช้าได้งานเยอะครับผม <laughs> ตื่นแต่ตีห้าครึ่งพุ่นล่ะพี่น้องผมอะซุมื้อ อันดับแรกคือ ตื่นมาออกกำลังกาย แล้วก็ไปเยี่ยมบ้านพี่น้องนั่นล่ะครับ อืม ไปมีปฏิสัมพันธ์ ไปมีปฏิสัมพันธ์ก่อนมาลงคลิปก่อนมาเฮ็ดคลิปนี่แหละครับผม อืม พอเฮ็ด อ่า สามอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว มีปฏิสัมพันธ์ไปเบิ่งไปเยี่ยมบ้านเพื่อน แล้วก็ออกกำลังกายตัวของ แล้วก็เนี่ยล่ะเสร็จแล้วก็มาเฮ็ดคลิปตัวของมาลงคลิปเนี่ยครับก็ทำแบบผมสิเฮ็ดแบบนี้สม่ำเสมอตลอดครับผม อืม อ่า ผมเฮ็ดมาได้ประมาณสองเดือนน้อยๆล่ะครับเฮ็ดแบบนี้ก็เป็นหยังที่ว่าเกิดเปิดค่าการมองเห็นได้ดีอยู่ครับผมก็อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ อืม ครีเอเตอร์ท่านหลายๆท่านที่ว่าผมเข้าไปติดตามเนาะ คนที่ครีเอเตอร์ที่เขาให้ความรู้ดีๆเนาะครับ ผมก็เข้าไปติดตามเพิ่นแล้วก็มาทำตามเพิ่นก็ถามว่ายอดวิวมันก็มันก็ไปเรื่อยๆพี่น้องมันก็บ่ได้ได้หลายได้อิหยังเท่าใดดอกเพราะว่าคลิปเรามันบ่ได้ปังบ่ได้อิหยังบ่ได้มีสาระอิหยังมากมายคลิปผม อืม คลิปบ่ปังคลิปบ่ดีบ่เป็นหยังพี่น้อง ลงไปเรื่อยๆแต่ว่าขอให้ไปมีปฏิสัมพันธ์อ่าเห็นคลิปเพื่อนอย่าเลื่อนผ่านไปมีปฏิสัมพันธ์ตลอดตลอดสม่ำเสมอแล้วก็ ลงคลิปให้สม่ำเสมออ่าขยันอดทน คือลงส่ำใดเราก็ลงส่ำนั้นไปตลอด อย่าไปลด ลงมื้อละสามคลิปสี่คลิปก็ให้สม่ำเสมอไป อย่าไปลดคลิปเจ้าของลง แล้วก็ ไปมีปฏิสัมพันธ์กับพี่น้องซุมื้อซุมื้อครับผม อันนี้คือเป็นอะไรที่ดีมากครับ อ่า แล้วก็เป็นการเปิดค่าการมองเห็นที่ที่ดีครับผม อืม ถามว่าบ่มีเวลาเป็นไปบ่ได้ดอกครับ มันอยู่ที่ตัวเราเองครับผม เพราะว่า ผมมาทำงานอยู่ไต้หวันเนี่ย เวลาน้อยกว่าซุมเจ้าอีกหลาย อืม ผมก็ยังอดทนเอา ตื่นแต่เช้า ประมาณนั้นล่ะครับ อะบ่มีหยังหลายครับผม นี่แหละครับ สาระน่ารู้ก็มีประมาณนี้ครับผม จั่งใดก็ฝากไว้ด้วยครับผม อีป่ายซื่อจ้ะ สวัสดีครับ ขอบคุณที่มารับชมกันนะ